ต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายพล ตอนนี้ก็ฟ้าชีจะไปส่งยายเนาะที่บ้านลุงค่ะ ไป นี่ค่ะ กำลังไป ติบข้าว ไปแล้วนะ ไปแล้ว เอาขาจั้งขึ้นปะเนี่ย หืม เฮ้ย แม่พี่ ตามมาเด้อ
มึงใครบอกมาเก่ง
มาแล้ว มาแล้วแก้วตา มาแล้วแก้วตา มาแล้วแก้วตา
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
โอ้ ต่างหู
ซิ่ง
โอ้ ซิ่งแท้ยาย
ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร อะไรนี่
ดูมอเตอร์ไซค์ได้อยากขี่ ไปแล้ว ตาถาไปแล้ว โอ้ ยายสวยเด้วันนี้น่ะ ยาย ยายสอนเจ้าปอนเต้นท่านั้นหน่อยนะ
ท่าถอยหลัง
ท่ากระดกตูดน่ะ
อ๋อ ไม่ต้องสอนยากหรอกอันนะ
เจ้าปอนมันทำไม่เป็น มันเลียนแบบในติ๊กต็อก ก็เลยบอกว่าไปเรียนกับยายรองนะ
ใช่ เป็นไงเมื่อคืนนี้อยากสัมภาษณ์อ่ะ
สัมภาษณ์ สัมภาษณ์ อ๋อ จิโก
นอนไม่ค่อยหลับ นอนไม่ค่อยหลับ
ก็ไม่นอนที่บ้านยาย
เป็นยังไงบ้าง ยังนอน
ช่างตั้มมาหลอกผี
ทั้งช่างตั้ม ทั้งพี่ชิด
แล้วชิดปากแปรไม่ให้ไปนอนด้วยใช่ไหม แต่ก็มาพูด ว้า เดี๋ยวบ้องหูเลย มันตื่นหรือยังวะ
หนูไปปลุกแล้วไม่ขาน
นอนดึกอยู่มั้งครับ
แล้วก็เข้าไปนั้นบอกแม่พีมาเด้อ แกอยากไปอยู่
จ้า แม่พีไปกับละ แม่ไปกับแอดบัตบอก
บ่แล้ว
คุยแล้วเมื่อวานนี้ว่าไปกับแอดบัต
อ๋อ เพราะว่าขากลับมากันมากระเทา
เออ มานำทุกคอยก็ได้
มานำเลย
เดี๋ยวว่าเสียไปนอนที่มุกเลย
บ่ หงุดหงิด หงุดหงิด ไปนอนที่อื่นผิดที่เนาะ
ครับ
ผิดที่แล้วไม่ได้เลย เจ้าเป็นคือค่อยบ่ ค่อยบ่ได้เลย
หลับๆ ตื่นๆ
นอนไม่หลับเลยเมื่อคืนหลับตื่นๆ
ครับ
ผีหลอกบ่
ไม่ ไม่หรอก
แอ คือว่างูตัวใหญ่ งูดำ
ไม่
ดูในคลิปน่ะ
ครับ
ยายว่าแล้วฮะ ไปให้เขานอนดึกเด้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปไม่ไหว
ไม่ สละที่นอน สละที่นอนมันก็อย่างนี้แหละ
นอนโซฟาเนี่ย
อ๋อ แล้วนอนคนเดียวเดินอันนั้นน่ะ
ครับ
เออ ปู่ชาญคือบ่นอนเป็นเพื่อนวะ หนูจะฟาดปู่ชาญแล้วนะ
โอ้โห กองข้าวน้อย
ค่ะ
โอ้ อย่าว่าข้าน้อยซื่อๆ เด้อ
เหลือกิน
ปะโท เบิ่งเงินอยู่ในยโสธรในใด เออ เนาะ
อย่ามาว่ากองข้าน้อย
อย่ามาว่ากองข้าน้อยข้าแม่ได้ บักฮุงนั้นค่อยก็รักษาแทน มื้อนั้นคุณนายมาเอา คุณนายพอน่ะ
เอาไปตำบ่
ให้มัน
ไอ้เพื่อรู้ เจ้าเหลียวหาพอเจ้าบ่
บัตรจะได้รถเท่ากับไปขี่รถมาพุ่นบ่
ยัง เดี๋ยวเขาไม่ให้เอ็ดอย่างอยู่
เฮาคือบ่ไปก่อนซะ
ยังเช้าอยู่
ไว้ไปนั่งเอาคลิปท่าอยู่พุ่นแล้ว
ไปเห็นผู้นั้นไปเห็นผู้นี้
คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ลา
บรรยากาศตอนนี้กำลังเตรียมตัวเดินออกเดินทางครับ
ไอ้บ้านมากินข้าวบ่อันนี้นะ
อีหยังมันคือเดียวเบิ่งคุณยายแท้
เข้าระเบียบ
บรรยากาศตอนเช้า ชิดปากแปรตื่นยัง
ยังเลย ไปปลุกมันเลย ไปปลุกมันเลย อะ ตำเบอร์ ตำเบอร์ เกอลุงนก จกกี้แล้ว จกกี้แล้ว มึงเนี่ยเลย มึงเนี่ยนักนี่ อะ ตำเบอร์มัน นี่ นี่เบิ่ง เฮอลุงพงเบิ่ง อะ ตำเบอร์ เกอลุงนก จกกี้แล้ว จกกี้แล้ว
แอะ บักพรมบ้านกวนบุญเหรอ
บอก
บักพรม คำญาติบ้านกวนบุญจริงๆ
อะ ซอยใหญ่ดู
เอ๊ะ แม่นบ่
แม่นอยู่บ่
โอ้ ไปใส่เด้ เฮ็ดออกบ่
แม่นอยู่บ่
แม่นอยู่บ่ บ้านกวนบุญนะลูก มันเหลียวหาพอเพิ่นได้นี่นะ
แม่นอยู่ เดี๋ยว
เฮแล้ว เฮแล้ว พอบัตรเฮแล้ว
แม่นอยู่บ่
บ้านกวนบุญบ่
แม่นอยู่บ้านกวนบุญบ่ บ้านกวนบุญบ่โตน่ะ โตอยู่บ้านกวนบุญบ่โตน่ะ
เบิ่งยายค่ะ
อุ๊ย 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 อุ๊ย
เอ็ดแห้งเลยแม่ลูก ถอน อุ๊ย เจออีเด้
อุ๊ย คันหูแล้วบ่เด้ คันหูไม่รู้เป็นอะไร คันหูมันอยู่ข้างใน ไม่รู้เป็นอะไร คัน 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 คัน
ยายคือเต้นเธอเบิ่งคักแท้หมอสิวะ
รถโดยสารบ้านกกตูมมาแล้วนะคะ นี่ไง โอ้โห บรรยากาศมีแต่ม่นหมอก
โอเคมากเอามาเนี่ยนะ
เจ้าสิไปใส โอ้ บายบาย บายบาย โชเฟอร์ โชเฟอร์ตีนอะไรอะ โชเฟอร์ตีนอะไร
โชเฟอร์ตีนผี
เออ
เหยียบมิดคันเร่ง
เอ้ย
อย่าเอามือ อย่าเอามือ มา เอามือ เอามือ
งามอยู่ ข้าวยังบ่ทันใส่ปุ๋ย พัดท่วมพี้แล้ว
ปุ๋ยอะแพงๆ เนาะ
ปุ๋ยอันนั้นนะ ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายนะ มันไหลลงมาบ้านยายนะ หน้าห้องยายนะ ยายต้องเอาปุ๋ยไปใส่ เอาหมากมันบัดสุดท้ายนะ ใส่ตอนนี้บ่ได้ดอก โอ้ย พี้แล้ว ค่อยหัดดำตามหลังหมู่ได้
มันสิอัวโพดแล้ว มันไม่ซื้อตอนนี้ ยายต้องหาซื้อบัตรละ
ยัง โอ้ วันนี้ใส่ชุดสีแดงแรง
ยายใคร ยายไปรับใครด้วย
บ่ ไม่ได้รับไผ ยายมาแล้ว เจ้าบ่ต้องไปรับไผ รับแต่ยายนี่แหละ
ใครจะไปกับยายคน
อันนั้นเขาไม่ไปหรอก
นอนที่นู่นบ่ นอนที่มุกเลยบ่
ครับ
เวลาเขามามันลำบาก กลับมากลับไปอะ เขาอยู่บ้านดูคลิปเอา อีกอย่างเขาก็เป็นคนขี้อายไม่ไป เราทาปูซานบ่
ตาไม่สบายครับ ไม่ได้ไปแล้วครับ
บ้านเต็มไปหมดทั้งตาทั้งยายทั้งลูก
เอาบ้านเจ้าแหม ในสวนผูก
เด็กน้อยออกไปอยู่นู่นกับยาย
โอ้
มันจะได้สะดวกนะยาย
บ่
มันเป็นสัดส่วนเนาะ ห้องใครห้องมันนะ
บ่ อันจิโกนะ ยายว่าคนนั้นนะ คนที่ถ่ายรูปกับยายน่ะ ชื่อมันชื่อว่าอะไรเนาะ อันนั้นน่ะ สูงเหมือนกัน ยายก็คิดว่าคนนั้น ก็เลยบอกว่าเคยเจอกันแล้วนั่นน่ะ คนนั้นน่ะมันคนร้อยเอ็ดน่ะ ชื่ออะไรเนาะ ถ้ามันมาวันนี้ก็เห็น ชื่ออหย่างนอ
เจอยายหลายรอบอยู่ แต่เรา
แต่ไม่ได้ทักเนาะ
ไม่ได้คุย
แต่ว่าอะไรอะ ก็ไม่เป็นไรหรอก ก็มานี่ก็เจอก็รู้แล้ว
ลูกป้าซอคือไม่ตื่นวะ จะไปกินกาแฟนะ
โอ้ หมอกลงเยอะเลยอะ
เนี่ย
สุดยอด
เมื่อเช้าอะพระมาบิณฑบาตน่ะ จนไม่เห็นพระเห็นไหม
แต่เมื่อกี้ผมตื่นตี 5 ตี 5 กว่ายังไม่เยอะขนาดนี้นะฮะ
อ๋อ นี่นับมื้อแล้วนี่ น้ำหมอกมา ฝนก็เริ่มหยุดแล้วเนาะ
แมงอะไรนะที่มันนั่น เหมือนไอ้นั่นนะ แมงมุมอ่ะ มันชักใยเต็มเลย
โอ้ เริ่มแล้ว ฝนเริ่มหมดแล้ว จริง
ที่นาหนูนะ มันชักใย โอ้ย ยายเอ้ย เต็ม แมงอะไรนะ แมงย่างซี้นบ่ บ้านเราเรียกนะ
ให้ยายด้วย